หน้าที่อยู่ในช่วงเวลานี้ขอกรุณาแจ้งรายงานสถานการณ์เข้าสู่ศูนย์วิทยุมณโฑค่ะ
โทรจากธันวาสี่
ธันวาสี่ค่ะ
ธันวาสี่รายงานบริเวณพื้นที่ร้านผลไม้ประตูร้อยแปดเหตุการณ์โดยทั่วไปปกติครับ
ธันวาสี่ร้านผลไม้ประตูร้อยแปดปกติขอบคุณธันวาสี่ค่ะ
มณโฑจากหันษาเก้าครับ
หันษาเก้าค่ะ
บริเวณสี่แยกสัจกุลเหตุการณ์ปกติครับ
หันษาเก้าสี่แยกสัจกุลปกติขอบคุณหันษาเก้าค่ะ ค่ะมณโฑแจ้งลูกข่ายมณโฑที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ในช่วงเวลานี้ขอกรุณาแจ้งรายงานสถานการณ์เข้าสู่ศูนย์วิทยุมณโฑด้วยค่ะ
มณโฑจาก
น้ำเรียกขานใดนะคะท่าน
โทรจากสามชัยหนึ่งศูนย์ครับ
สามชัยหนึ่งศูนย์ค่ะ
บริเวณหน้าโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยปกตินะครับขอบคุณครับ
สามชัยหนึ่งศูนย์หน้าโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยปกติขอบคุณสามชัยหนึ่งศูนย์ค่ะ
มณโฑสนามกีฬาสอง
สนามกีฬาสองค่ะ
พื้นที่โรงพยาบาลศิครินทร์หาดใหญ่เหตุการณ์ปกติครับ
สนามกีฬาสองพื้นที่หน้าโรงพยาบาลศิครินทร์หาดใหญ่ปกติขอบคุณสนามกีฬาสองค่ะ
ตัวทันในในครับ
จุดตรวจหาดใหญ่ในค่ะ
เหตุการณ์ทั่วไปปกติครับ
จุดตรวจหาดใหญ่ในเหตุการณ์โดยทั่วไปปกติขอบคุณจุดตรวจหาดใหญ่ในค่ะ
ส่วนมณโฑจากเพชรเกษมสามสองครับ
เพชรเกษมสามสองเชิญค่ะ
บริเวณมหาดใหญ่การทั่วไปปกติครับ
เพชรเกษมสามสองมหาดใหญ่ปกติขอบคุณเพชรเกษมสามสองค่ะ
มณโฑควนลังสองแปด
ควนลังสองแปดเชิญค่ะ
แปดบริเวณโลตัสหาดใหญ่ในเหตุการณ์ปกติ
ควนลังสองแปดโลตัสหาดใหญ่ในปกติขอบคุณควนลังสองแปดค่ะ ค่ะมณโฑแจ้ง